สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับหนูเจ๊เขียวส.เจริญพัฒนาค่ะ
ยี่ เจ๊เขียวค่ะ
<laughs> อ้าววันนี้จะพามาดูสายันทำอะไรจ๊ะ
อันใส่ลูกปืน
อันอะไรจ๊ะ
ใส่ลูกปืนครับผม
เอาเคาะอย่างนั้นมัน
<laughs> พาเด็กขี่รถเล่น
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงเยอะลูกสาวคนเล็ก
โอ้วันนี้ขี่รถจน
ไปฮอดสุรินทร์ค่ะ ไปตั้งหลายร้าน ไปหาอะไรนะสายันพาไปหาอะไรนะ
หาซีน
ซีนอะไร
ซีนอะไรไม่รู้
<laughs> สรุปไอ้สิ่งที่หานั้น คืออะไรก็ไม่รู้ไม่มี
คือซีนไง
ไอ้ซีนอะไรก็ไม่รู้พอแต่เขาหาไม่มีเลย
โอเคครับ
แค่เนี้ย
เสร็จแล้วนี่แหละปิดคลิป
ง่ายเกินเย้
<laughs> ไม่ใช คือ
<laughs>
แต่ก่อนนะแต่ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนชุดลูกปืนเนี่ยมันเป็นชุดลูกปืนแบบนี้นะครับเนี่ย เอาใส่ไม่ได้
ไหนมาเอามาขอดูหน่อย มาขอดูนิดนึง
เดี๋ยวขอใส่ก่อนตัว
เอาใส่แล้วจะดูยังไง
ใส่ผิดข้างขอโทษที
อย่าเพิ่งใส่ดูก่อน หนู
นี่แหละ
จะให้ดูข้างในโอ้
เขาถอดได้ตกดินเด้อ
ตกไปกลัวได้ <laughs> ตอนมาตกดินมาตุกนะไอ้
ให้ดูแค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
ยังก็ดูดิ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะ
อีก็จะดูว่าเป็นลูกปืนตัวนี้ที่อะไร
ไม่คือว่าแต่ก่อนน่ะคือจะใส่อย่างนี้คือเป็นลูกปืนเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ แต่คราวนี้จะเอาลูกปืนจะเปลี่ยน
เปลี่ยน สับกัน
แต่ก่อน จะเอาเพลาให้ดูด้วย แต่ก่อนลูกปืนชุดนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนหัวเพลานี้นะ ผมดูนะผมก็เรียกงี้นะ ส่วนตัวจำปาฝั่งเนี้ย จะใส่เป็นลูกปืนนี้ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อน แต่อันนี้จะใส่อย่างนี้เลย ปั๊บ
จะสับ
สับกัน คือเวลาเราถอดน่ะจะได้ถอดง่าย ลูกปืนเราไม่ต้องตัดด้วยใช่ไหมล่ะ เวลาเราถอดก็ถอดออกปั๊บเลยก็หลุดไปทั้งอันนี้เลยนะหลุดเนี่ย ชุดเนี้ยหลุดไปด้วยกันเลยปึ๊บ
แต่นี้ถ้าเราใส่แบบนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
แต่ ไม่มีปัญหา เวลาถ้าเกิดว่า แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเวลาเราถอดปุ๊บ ตัวนี้ลูกปืนตัวเม็ดเนี่ยอยู่ฝั่งบน เวลาเราถอดมาเราหลุดตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่หลุด สุดท้ายตัดลูกปืนยังอยู่ดีลูกปืนตัดเสียลูกปืนเนี่ยแบบนี้
ไม่ต้องตัด มันตัวเก่าใช่ไหม
เอาตัวอย่างให้ดูนะ
เขาก็ว่าเองตัดทำไมเห็นลูกปืนยังใหม่อยู่เลย
เนี่ย ให้ FC ดูนะ
นี่ค่ะ
ลูกปืนยังใหม่เลยนะแต่ต้องตัดทิ้งเพราะถอดไม่ได้
ถอดไม่ได้สายันก็เลย ก็ดูนะคะ
เนี่ยก็เลยต้องใส่แบบใหม่แบบนี้
ก็เลยตัด
ต้องใส่แบบนี้
นี่อันนี้แต่ก่อนเนาะนี่ลูกปืนไอ้ตัวนี้อยู่ข้างบน
ใส่แล้ว
อันนี้อยู่ข้างบนส่วนไอ้ลูกปืนเม็ดๆนี่จะอยู่ข้างล่าง
ครับผม
อันนี้ก็ จะสลับกัน
ก็ใส่ไปงี้เลยปั๊บแบบนี้ จะสลับกันกับชุดนี้ นี่ นี่นะครับ
โอเค อ่ะ
นี่ก็เอาไปทิ้งแต่เสียดายจำปามากเลยจำปายังใหม่เลย จำปาจำปี
แต่ตัวไอตัวเฟืองมันไปหมดแล้วเนาะ
แต่ราคาก็ไม่แพงนะแต่ไหนๆก็เปลี่ยนเฟืองแล้วเปลี่ยนลูกปืนได้เลย
ไป หายาย
เพื่อความชัวร์
ไป
เพื่อความชัวร์ก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่เลยผมเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะครับ
เปลี่ยนทั้งสอง
ครับนี่ทุบเลยทุบเอามือตัวเองนะ โอ้
ได้แล้ว แค่นี้
ใช่เลย
เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยัง
ไม่หมายถึงลูกปืนตัวข้างล่างนะลูกปืนเม็ดกลมๆนะ
ใช่แตกเรียบร้อยแล้ว
ฮะ จริงเหรอ
เปล่าหมุนง่ายค่ะนี้จะแตกอะไรเนาะลูก
เหมือนชอบแต่อย่างนี้แหละ ชอบแต่โกหกกูคนไม่รู้เนาะ
เนี่ยพูดได้เพราะเลยละ
หนูคนไม่รู้เนาะ
ให้ FC กดแบนเลย สีเขียวนะพูดได้เพราะนะครับท่านผู้ชม
พูดเพราะอยู่
ชอบด่าผมด้วย เวลาหน้ากล้องนี่
ด่าอะไร <laughs>
พูดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เวลารับหลังนี่ ด่าปั๊บเลย
ไม่มีหลักฐาน
หลักฐานเมื่อกี้เลย
ด่าตอนไหน เคยด่าที่ไหนอย่ามามั่ว
เดี๋ยวเราต้องไปตัดลูกปืนที่นอนเลยเบาตัวนั้นออกเลย
ไหน
เบาอันขึ้นสนิมนั่น
ทำไม แค่เนี้ย
ดูก่อนเข้ายังเข้าแล้วโอเคครับ
หมุนโชว์หมุนโชว์
หมุนโชว์
<laughs> เอา อันนี้แค่นี้ใช่ไหม
เช็คความลื่นก่อนเดี๋ยวต้องเอาจาระบีใส่ด้วยนะครับ
ใส่ทั้งสองหรือว่าใส่
ทั้งสองอันนะ
อ่ะไปเอามาใส่โชว์
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วตัวหนึ่ง
จะอีกตัวหนึ่งล่ะจะใส่เลยไหมหรือว่าอะไร
ชุดนู้น
ใส่ไปเลยก็ได้มั้ง อย่างนี้ ตามจริงลูกปืนมันก็ยังไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่เนาะ แต่มันผิดที่ว่าไอ้ตัวเฟืองนี่เนาะที่ว่ามันไปหมด
นั่นแหละ
ตัวจำปากับตัวลูกปืนมันยัง
เดี๋ยว FC จะว่าเอ้าแล้วเวลาใส่ล่ะจะใส่ไม่ยากเหรอ ใส่ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเคาะตัวนี้แล้วไงเคาะตัวนี้ติดบานนี้ เวลาเรางัดใส่ลูกปืนมันจะใส่ยากเหมือนกัน แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อันนี้ต้องเคาะ ลูกปืนนะใส่บ่าเนี่ยตัวปลอก เคาะใส่เข้าไปก่อน
แล้วค่อยมาใส่นี่
ตัวนี้ยังใส่หลังกันเลยประกอบไปนู่นเสร็จเนาะ
ไหนประกอบอะไร
ประกอบชุดฝา ครอบอะไรเสร็จเรียบร้อย อันนี้ยังใส่หลังก็เลยประกอบเวลายกก็ยกใส่เลยอะอย่างเงี้ย ปั๊บไปเลย ไม่รู้จะใส่ได้ไหม
หลับแล้วเหรอ
เราต้องถอดนะเนี่ยอาจจะต้องถอดนะ
ไหน
<laughs> อาจจะต้องเคาะออก
เคาะอะไรออก
เคาะตัวนี้แหละ
เคาะลูกปืนเมื่อกี้น่ะ ทำไมอ่ะ
คิดไปดูแล้วว่าเวลาใส่
ยาก
ก็จะโดนเฟืองนะ เดี๋ยวค่อยดูก่อน อาจจะไม่มีปัญหามั้ง เวลาใส่นะอาจจะใส่กลัวใส่ยากแต่เวลาถอดถอดง่ายอยู่ ไว้ตรงนี้ก่อน
เอาอีกตัวหนึ่งมาใส่เลยก็ได้
เสร็จแล้วอันหนึ่งอันเนี้ย
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วแต่นะนี่ความคิดผมนะครับ ผม <coughs> ชอบแบบนี้ เวลาถอดมันถอดง่ายเวลาที่เราจะ เอาลูกปืนไว้อ่ะมันได้ ถ้าเบ้าไม่หลวมอ่ะมันถอดไม่ได้หรอก ถอดยาก
ถ้าแบบนั้นก็เสียลูกปืน
เสียลูกปืนหมด ยก ตีแรงไว้อีก โน
โอ้ยังจะติดเลย แค่นี้ เรียบร้อย
ร้อย ประกอบไปเลย ซีนมาเดี๋ยวต้องล้างเลยนะล้างห้องเกียร์เลย
ตรงไอ้ฝั่งนู้นน่ะ
ทั้งสองข้างเนี่ยต้องล้างไว้เลย
ฝั่งนู้นมีแต่โคลนเกิน
เวลาประกอบก็ประกอบเลย
จ้ะ
ใช่ต้องเคาะออกบ้อน
ทำไม อันนี้ก็อย่าเพิ่งใส่ก็ได้เดี๋ยวลองฝั่งนั้นดูก่อน
นั่นแหละ กลัวเวลา ถ้ายังไม่ทันได้ใส่นี่นะ เวลาเราไปใส่กับห้องเฟืองอะใส่กับเฟืองเราก็ยัดเข้าไปอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราใส่แล้ว มันยัดยาก ใส่กันเนี้ยอย่างเงี้ย เวลาเราปิดฝาปุ๊บอะมันยัดยาก ยัดยาก เพราะชุดนี้มันยาวไง
ไอ้ตัวนี้เราก็จะพึ่งก็ได้
มันไม่เหมือนกับ200อ่ะ
เออ
แต่กับ200มันสั้นอ่ะมันยัดง่าย เดี๋ยวก็จะลองทำให้แบบ2แบบดูนะใส่อันไหนใส่ง่ายกว่ากันนะ
อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวนั้นแบบที่1อันนี้แบบที่2แต่ลูกปืนก็เรียงเหมือนกันนี่แหละ
เหมือนกันแค่ลูกปืนแต่ยังไม่ได้เคาะตัวเฟืองเข้า
ยังไม่ได้เคาะเข้าแค่นั้นแหละ ลองดู2วิธีนะ เพราะรุ่นนี้เราก็ยังไม่ทันเคย
ยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยถอด
รื้อเลย โอเค ถูกต้อง
เอามาเคาะข้างล่างหน่อยว่านั่นนะ
แต่พูดถึงเคาะเข้าเคาะง่ายอยู่ นี่วางบนขาเคาะได้เลยนะ
เข้าง่าย
พอดีอ่ะไม่ถือว่าง่ายมาก ต้องเคาะห้ามโดนพวกเนี้ย
ไม่งั้นก็
มันก็มันฝืดนะกลัวมันจะมีปัญหา นี่ เรียบร้อยครับ เวลาถอดก็ถอดเลยฟบ เวลาใส่ก็ใส่ ปั๊บ เรียบร้อย แล้วเคาะเข้าตึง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 
ไอตัวนี้เราก็ยังไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ก็ใส่ไว้แค่นี้แหละก่อน
ใส่ไว้แค่นี้ ให้ลองใส่ดูสองแบบว่าแบบไหนมันจะง่ายกว่ากัน
แบบนี้กับแบบนี้ นี่ถอดออกได้ อ้าววันนี้ออกได้
อ้าว ติด <laughs>
ได้
เอาต่อไปเช็คอะไรอีก ล้างเหรอ อันนี้จะล้างตัวไหน
ล้าง
ยันอันนี้มันเสืออันใหม่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันแมนกลับก็ใช้ไปแล้ว
ใช้จนทุกอันแล้วดูดิ เข้ามาแล้วหมด ต่อไปก็ โอ้โห
ล้าง
มองไม่เห็นเลย ล้างไอ้ตรงนี้
ชุดนี้นะฮะ
จะเป็นไหนดียันมัน มองไม่เห็น ชุดนี้ มันมีแต่โคลนเกินไป ดู สุดยอด
นี่
โอ้
ให้ดูได้เลยครับ นี่
ป้า เต็มไปแล้วโคลน
ไม่เต็มแต่คนไทย
ไม่เต็มแต่คนนั่งเลย เอาโยกมาถึงพี่เนี่ย
น้ำมันอยู่ไหนน้ำมันอยู่นี่ ก็ไม่รั่วนะ นี่ รอยขับน้ำมันเก่าเขาอยู่ประมาณนี้ ไม่รั่วแสดงว่า ขี้ดินเข้าไปอุดดีฮิ
ว่าโคลนโคลนเยอะโพด
<laughs>
แต่ดิน
นี่แหละดีแล้ว พรุ่งนี้ เราจะประกอบวันนี้เลย
ไหน
ล้างก่อน
ต้องล้างก่อนเลย
รอยเขาฟันทำไม ตั้งมาร์กวะ <laughs>
สงสัย มั้งไม่รู้
เดี๋ยวจะล้างก่อน ล้างไว้ก่อนนะครับล้างสองข้างเลย นี่ดูฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ถอดแบบนี้นะครับ
ฝั่งนี้มองเห็นไหมเนาะ
ถอดนี่เฟืองสองเฟืองสาม ลูกปืนแค่นี้
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีโคลนฝั่งนี้ไม่มีโคลน
เฟืองหนึ่ง ก็ไม่มีน้ำมัน
เพราะมันไม่มีน้ำมันมันก็เลยไม่มี
ฝั่งนี้มีโคลน
แต่ฝั่งนี้แหละ
พา FC ไปดูฝาหน่อย
อยากเดี๋ยวชน อันนี้เองฉีดน้ำล้างแล้วเหรอ
ล้างแล้ว
มันโคลนมัน โคลนก็ เยอะมาก
ซื้อรถเก่ามาก็แบบนี้แหละ สบาย FC ได้
ยังว่ามันก็รถเก่าเนาะ รถเก่ามันก็
เก่าก็ต้องทำใจนะครับ
เราก็ มองไม่เห็นอยู่แล้วเนาะว่าข้างในมันมีอะไร
วันนี้หมดหลายหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่า
ตามสภาพครับ โอ้แต่พรุ่งนี้ มีคนเข้ามาดูแต่
เออใช่แต่พรุ่งนี้นั่นเราก็ตื่นไปตั้งแต่เช้าไหมจ๊ะ ตื่นไป
เพราะว่าแกมาแกไม่ให้ถึงหรอก
นั่นแหละเราก็ตื่นไป ซื้อซีนเขาเรียกซีนไหนเนาะที่เราจะไปซื้อ
เดี๋ยวตื่นไปอัดก่อน
โอ้ติดขา
ตาไปนั่นน่ะ ล้าง
พรุ่งนี้เราก็ตื่นไปซื้อซีนกันก่อนแต่เช้า เผื่อเขามาดู ดูนะตู้ ชุดตู้
ชุดตู้กับท่อเขารีบ เอาน้ำล้างเลยนะครับ
<laughs>
น้ำล้างก่อนนี่แหละ
มันไม่เป็นไรเนี่ยน้ำนะ
มันก็สะอาดไง
ไม่เวลาเราใส่นั่นไปคืนมันจะไม่มีปัญหา
น้ำยา เช็ดห้องล้างห้องเครื่องเมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาลงเนาะ
<laughs> ก็ติดนะ ใส่ยันใช้น้ำเปล่าล้างเลยเนาะโอ้
ล้างเลยไม่ได้หรอก ก็ล้างอย่างนี้แหละ
ใช่เหรอ
ล้างก็น้ำมันล้างอีกรอบหนึ่ง
นั่นน่ะโคลนตรงนั้นเต็มเลยนะโคลนนะ
เอามีดไม่เขียนหน่อย กาวแดงด้วย
นั่นน่ะโคลนตรงนั้นได้ แกะตัวนี้หมด อันนี้ล้างน้ำเปล่าเสร็จก็ต้องใช้น้ำมันล้างอีกใช่ไหม
น้ำมันล้าง อีกรอบหนึ่ง
น้ำท่วม
แน่นอนครับช่วงล่างเปิดให้ดูเลยเช็คเลยอย่างเงี้ย เต็มที่เต็มที่
ตอนแรกฝั่งนี้เราว่าจะไม่นั่นเนาะ ฝั่งนี้ตอนแรกว่าจะไม่ถอดดู ดีที่เราถอดถ้าไม่ถอดน้อยมีแต่โคลน กระเทือนแต่เช็คแล้วเนาะก็เช็คให้มันดีไปเลย
ตอบก่อนนี่
โอ้โหกระเด็นกระเด็นลูกพี่
เปื้อนมือเต็มเลย
กระเด็นโดนอีชั้นนะคะ
โอเค ปิดน้ำได้แล้วพี่
แค่นี้นะ
ยังไม่จบ
อ๋อคิดแต่ว่าล้างแค่นี้
ยัง
อันนี้เอาน้ำมันจะไปล้างใช่ไหม
ใช่ ดูดน้ำมันก่อน ทำไมน้ำมันสีเหลือง แต่ก่อนมากันเถียงสีฟ้าสีฟ้าเองละเถียงเขานะตัวเนี้ยตัวเราเองนี่แหละเถียงเขา
<laughs>
แต่ว่าใช้น้ำมันมาตลอดนะ
เออ แต่ก่อน
ไม่แต่มันโดนแดดมันจะเป็นสีฟ้าฟ้า
ก็ไม่เคย ฟ้าเขียวๆอ่ะ
พอเตอย่างนี้เป็นสีเหลืองด้วย เนี่ยเห็นไหม
เขาก็เข้าใจว่าไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวสีฟ้าๆมันไม่ใช่อันเดียวกัน
แต่ก่อนก็ไปเถียงเขาสีฟ้าสีฟ้า
ดีที่เขาไม่เคยเถียง อย่างนี้แหละเองชอบเถียงอย่างนี้แหละยันเองก็ชอบเถียงเขาเหมือนกัน
กัดว่าเติมน้ำมันรถเกี่ยวตลอดนะ สีฟ้าสีฟ้า ไปนั่นดูดิ ไปโดนแดดมันก็สีฟ้าอยู่ พอเต อะไร
ลูกสาวกี่ปืนหน้าต่างเดี๋ยวยุงเข้า
อันนี้ไป ไว้ก่อนนะลูกพี่ ห้อยไว้ตรงนั้น
เอาตัวนี้ก่อนเลย
น้ำมันนี้ <laughs> ว่าจะเติมเทเลอร์ไม่ได้เติมนะ
เออ ไม่ได้ถึงเทรลเลอร์สักทีวะหมดก่อน
มาล้าง
โอ้โห
นี่แหละสนิมมันจะได้ไม่ขึ้น ทำไมดูน้อยเด็
เจาะให้มันน้อยมันก็น้อยแหละเนาะ
เสียอะไรเนี่ย
เทอะไร
ไม่รู้ เอาแปรงมาหน่อยลูกพี่
ต้อง
เดี๋ยว FC บอกว่า
ขัดอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เอ้าทำไมไม่ยอม ถอดเฟืองออกมาแล้วก็ล้างเลยล่ะ อันนี้ล้างแบบ ง่ายๆนะครับ
ว่ามันไม่ได้เป็นไรใช่ไหมเป็นไหมหรือว่ามันไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นไร
ฝั่งนั้นทำไมเราถึงถอดนะถึงถอดทั้งหมดนะ
ฝั่งนั้นก็คือว่ายังไงล่ะ บอกไม่ถูก ถอดดูซีลนี่แหละ มันฝืดด้วยแหละมันฝืดด้วย
กลิ่นน้ำมันแรงมากเลยเหมือนจะเมาเลย
มันฝืดนะอันนั้นฝืด
กลิ่นน้ำมันแรงเข้าไป สว่างก่อนอะไรเลย สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้สยันล้างก่อนนะคะ เนื่องจากกลิ่นน้ำมันแรงค่ะเหมือนจะเมา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องส.เจริญพัฒนาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ